สวัสดีครับ วันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำเมนูโปรดเลยนะครับ ผัดเครื่องในไก่ใส่พริกหยวกครับ เมนูนี้ทำง่ายอร่อย เครื่องในไม่คาววิธีง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เรามาโขลกเครื่องก่อนใช้พริกไทยเม็ดนะครับโขลกให้แหลกเลยครับผม จากนั้นก็ตามด้วยพริกจินดาแล้วก็กระเทียมครับ อัตราส่วนตามที่ขึ้นให้เลยนะครับ โขลกให้แหลกเข้ากันไว้นะครับ พอแหลกเรียบร้อยเราจะได้เครื่องสำหรับผัดครับ สูตรนี้จะทำให้ 1 รสคาว เผ็ดเล็กน้อยแล้วก็หอมอร่อยด้วยครับ ใครชอบกะปิใส่เพิ่มไปได้เล็กน้อยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมครับ ตักพักเอาไว้ก่อนนี่นะครับ เครื่องสำหรับผัดครับ จากนั้นเรามาทำน้ำล้างครกกันก็ใส่น้ำสะอาดลงไปในครกนะครับ แล้วก็ล้างเอาเครื่องต่างๆที่เราโขลกติดกับครกไว้นะครับนี่ครับน้ำล้างครกเสร็จเรียบร้อย เคล็ดลับง่ายๆในการผัดเครื่องในไก่ให้ไม่คาวก็คือตั้งน้ำให้เดือดจัดใส่เกลือลงไป จากนั้นนำเครื่องในไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้น ขูดไขมันล้างด้วยเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปลวกในน้ำเดือดแบบนี้ครับ นี่นะครับ ลวกแค่พอสุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างเกินไป เราอย่าลวกจนแกนนะครับ ลวกแค่พอสุกเดี๋ยวเราจะต้องนำไปผัดต่อกับกระเทียมกับเครื่องต่างๆ จนมันมีกลิ่นหอมครับ ตักพักเอาไว้ก่อนเลยครับ ให้สะเด็ดน้ำครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วพร้อมผัดครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป รอจนร้อน พอร้อนได้ที่นำเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปครับ จากนั้นผัดต่อสักครู่นะครับ ให้เริ่มมีกลิ่นหอมใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูผัด พอผัดมันจนเหลืองหอมเรียบร้อยแล้วก็นำเครื่องในไก่ที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ ผัดต่ออีกสักครู่นะครับ ให้เครื่องในไก่นะมีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่เราโขลกลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเหยาะน้ำล้างครกเล็กน้อยครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรมครับผม ซีอิ๊วขาว น้ำปลาครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ให้มันกลมกล่อม แต่ถ้าใครใส่ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดน้ำตาลออกไปได้เลย จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ ใส่หอมใหญ่หั่นชิ้นลงไป 80 กรัมครับ ตามด้วยพริกหยวกเลยครับ พระเอกของเราวันนี้ จากนั้นก็ผัดต่อใครชอบพริกหยวกสุกๆ ผัดนานๆ แต่ถ้าใครชอบพริกหยวกแค่พอสุกไม่ต้องผัดนานครับ เพราะว่ามันบางมันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เราไม่เอาเม็ดตรงกลางนะครับ เราหั่นเอาแต่เปลือกพริกหยวกมานะครับ จากนั้นโรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปได้เลยครับ ผัดจนทุกอย่างสุกดีตามชอบครับ อย่างที่บอกใครชอบเปื่อยๆสุกๆแล้วแต่เลยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดเครื่องในไก่ใส่พริกหยวก สูตรนี้ไม่คาวเผ็ดร้อนหอมอร่อยทำง่ายมากๆครับผมนี่นะครับ กินกับข้าวสวยก็อร่อยมากๆ อัตราส่วนขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว วิธีทำก็ตามนี้เลย เพื่อนๆอย่าลืมลองนำเอาไปทำกินกันดูนะครับ สวัสดีครับ